คนมั่นใจกันมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานานแล้วว่าจะลดดอกเบี้ยทั้งๆที่ข้อมูลไม่มีให้ดู ก็มั่นใจกันมากมั่นใจแบบฝังหัวไปแล้วว่าลดดอกเบี้ยได้แน่ไอ้ความเชื่อฝังหัวอย่างเงี้ยที่เป็นความเสี่ยง ถ้ามันมีข้อมูลที่มา challenge มาท้าทายความเชื่อนี้แล้วทำให้ความเชื่อมันเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
โอ้โหทองแตก ส่วนทองก็มีปัจจัยบางอย่างที่ผมไม่ต้องการนะเพราะว่ามันเป็น story ของมหาชน
ค่ะ อืม
ผมใช้สูตรของ สองพันสิบห้า ก็คือผมเชื่อว่าทองเนี่ยเชื่อมโยงกับวัฏจักรดอกเบี้ยของเฟดนะอย่างอย่างเรียกว่าอย่างอย่างใกล้ชิดแต่จังหวะของการซื้อเนี่ยคือผมน่าจะซื้อเอ่อเมื่อเฟดเนี่ย
อืม
เอ่อกลับไปขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก นะก็คือผมเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องเข้าขาลงก่อน ความจริงแล้วอันนี้ก็ต้องขึ้นคำเตือนนะว่าเป็นมุมมองส่วนตัวไม่ใช่วิวของบลจ.หรือว่าแบงก์ใดๆนะครับ นะก็ผมจะพูดได้เต็มที่อันนี้ก็ก็ยอมรับอย่างไม่อายนะว่าเกมนี้นี่แหกโค้งนะ แต่ว่าในวิวของผมที่เป็นคนจัด
ค่ะ
portfolio เนี่ย ก็ถือว่าปีนี้ผ่านมาเกือบเอ่อเก้าเดือนจะครึ่งละ นะถือว่าเป็นปีที่ผมทำผลงานได้ดีมากๆนะปีหนึ่งแบบดีมากๆที่สุดปีหนึ่งเลยทั้งๆที่ไม่มีทองเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
เอ่อผมเองใช้ เอ่อหุ้นจีนแล้วก็คริปโตนะครับหรือว่าหุ้นบล็อกเชนเนี่ย เอ่อเป็นตัวที่รับประโยชน์จากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่านะซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะนะแต่ว่ามันมีสองอย่างนี้มันมีปัจจัยบางอย่างที่ผมต้องการ ส่วนทองก็มีปัจจัยบางอย่างที่ผมไม่ต้องการนะเพราะว่ามันเป็น story ของมหาชนนะครับจะซื้อทองจะซื้อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมเองไม่สบายใจกับเรื่องนี้
ค่ะ อืม
นะหรือว่าเอ่อดอลลาร์จะเลิกใช้กันแล้วอย่างเงี้ย หรือว่าจะจะเสื่อมค่าไปอย่างรุนแรงเนี่ยผมเองก็คิดว่ามันเป็นวัฏจักร
อืม
นะถ้าเกิดว่าสองเรื่องนี้มันไม่เป็นจริงเนี่ยทองคำอาจจะลงอย่างรุนแรงซึ่งผมไม่ต้องการนะแต่ว่าจะทำยังไงเพื่อจะรับประโยชน์จากเรื่องของหนี้สาธารณะที่สูงขึ้นนะหรือว่ามีปัจจัยอย่างอื่นบางอย่างนะที่ที่ทำให้ ทองมันวิ่งขึ้นไปเป็นปัจจัยเดียวกันนี่แหละก็ทำให้หุ้นจีนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ถือว่า พอร์ตผมทำได้ดีมากๆนะก็อยู่ในบางแพลตฟอร์มแล้วก็
อืม
ที่ใช้สื่อสารในรายการของผมนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้กลับมาที่ทองเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นไปจาก สามพันสามร้อย ที่ผมคิดว่ามันน่าจะติดตรงนั้นเนี่ยแต่แต่ก็ต้องถือว่ามันไม่เป็นจริงนะถือว่า assumption ผมเนี่ยมันไม่เป็นจริงนะต้องยอมรับมันขึ้นมาจากตรงนั้นเนี่ยประมาณถึงถึงยอดของล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆนิดๆนะ ก็คือขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้น นะถ้าวัดจากยอดเอ่อก่อนหน้าซึ่งซึ่งเคยเห็น
อืม
สามพันห้าร้อย คิดว่ามันจะไม่ไม่ทะลุไปละปรากฏว่ามันทะลุจาก
อืม
สามพันห้าร้อย เนี่ยมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบจะพอดี นะแล้วเนี้ยตัวเนี้ยเรามองอย่างไรต่อนะคือผมเองเนี่ยคิดว่าคงไม่ไปเอาอยู่แล้วแหละนะคือไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อนะถ้าเกิดว่า
อืม
เอ่อใครมีถามมาผมก็บอกว่าขายอยู่ดี นะแล้วก็ไม่คิดว่าจะไปเอาแล้วก็เงื่อนไขในการเข้าซื้อของผมเนี่ย ชัดเจนว่าผมจะเข้าเมื่อไหร่ผมใช้สูตรของ สองพันสิบห้า ก็คือผมเชื่อว่าทองเนี่ยเชื่อมโยงกับวัฏจักรดอกเบี้ยของเฟดนะอย่างอย่างเรียกว่าอย่างอย่างใกล้ชิดแต่จังหวะของการซื้อเนี่ยคือผมน่าจะซื้อเอ่อเมื่อเฟดเนี่ย
อืม
เอ่อกลับไปขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก นะก็คือผมเชื่อว่ายังไงมันก็ต้องเข้าขาลงก่อน นะเข้าขาลงแล้วก็จะลงไปจนกว่า ตลาดเนี่ยจะคาดหวังเรื่องของเฟดจะกลับไปขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่แล้วมันจะลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยเกมเกมขาลงจะจบนะแล้วก็ขึ้นทองรอบใหม่เพราะฉะนั้นมันยังห่างไกลมากจากตรงนี้ที่ผมจะกลับไปซื้อทองก็คือเงื่อนไขก็คือเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกอ่าก็ได้เป็นปัจจัยประมาณนี้เนาะส่วนจะมีปัจจัยอย่างอื่นที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ก็อาจเป็นไปได้
อืม ค่ะ
แต่ว่าคงจะอีกนานมากๆกว่าที่จะเข้าแล้วก็ตอนนี้ก็รอให้มันลงอย่างเดียวทีนี้เงื่อนไขในการลงเนี่ย ผมก็ยังยืนยันว่ามันเกี่ยวข้องกับมุมมองดอกเบี้ยของเฟดซึ่งตอนนี้ ตลาดตลาดการเงินโลกเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ยังเชื่อว่าเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยปลายเดือนนี้ลดแน่ ใช่ไหมปลายเดือนนี้ลดแน่ๆแล้วก็ยังจะลดต่อเนื่องไปจนถึงปลาย
อืม ใช่ค่ะ ธันวาคม
ไปจนถึงปลายปีหน้า
อืม
ธันวาก็ลดอีก นะแล้วก็ไปจนสุดวัฏจักรรอบนี้
ค่ะ
อาจจะอยู่ดอกเบี้ยอาจจะลงไปถึงที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้นหน่อยอย่างตอนนี้มีเรื่องของความไม่แน่นอนเรื่องภาษีทรัมป์อะไรเข้ามาอีก นะตลาดก็เริ่ม price in การลดดอกเบี้ยไปจนถึง สองจุดเจ็ดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว นะผมคิดว่า
อืม
assumption นี้อาจจะมีปัญหา ในขณะที่คือคือคือผมเองไม่มั่นใจนะว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยแย่จริงหรือเปล่าอย่างที่เคย เอ่อเล่าเหตุผลไปว่าทำไมเชื่ออย่างนี้ก็คือ ความจริงเศรษฐกิจไม่ได้แย่นะแต่ว่าเรื่องของนโยบายผลักดันผู้อพยพต่างหาก ที่ทำให้ supply หรืออุปทานของแรงงานมันลดลง นะแล้วกิจการต่างๆพอเห็นอย่างนี้ นะว่า supply แรงงานราคาถูกจากผู้อพยพเนี่ยลดลงเขาก็เลยปรับกระบวนการนะทำธุรกิจทำให้ใช้คนน้อยลงก็คือ
ค่ะ
demand ของแรงงานคือความต้องการจ้างงานเนี่ยมันก็เลยลดตามไปด้วยด้วยสัดส่วนที่มันไม่ได้ต่างกันมาก นะสัดส่วนที่ไม่ต่างกันมากเนี่ยมันดูที่อัตราว่างงานนะขยับขึ้นจาก สี่จุดสอง ไป สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองไม่ได้มากก็ต้องดูต่อไปว่าเดือนต่อๆไปมันยังไงทีนี้ไอ้ข้อมูลต่อไปที่จะดูมันไม่มีเพราะมี government shutdown นะแต่พอมี government shutdown เนี่ยตลาดเนี่ยก็ยังอยู่ในสมมติฐานอันนี้อย่างต่อเนื่องไม่เคยเปลี่ยนความคิดเลย
ค่ะ
นะว่าเฟดจะลดลดดอกเบี้ยไปเยอะนะ
อืม
ถ้า government shutdown มันหยุดเจรจากันได้ Democrat Republican แล้วเปิดออกมาแล้วข้อมูลออกมาแล้วตลาดแรงงานเนี่ยสมมุติว่ามันไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิดไว้เพราะว่าเพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้อ่อนแอ นะถ้าเกิดตลาดแรงงานไม่ได้อ่อนแออัตราว่างงานก็ยังอยู่ประมาณอย่างนี้ หรือว่าอาจจะสมมติสมมุติว่าดีกว่าคาดเลยนะ ตรงนี้ตลาดจะมีปัญหามาก เพราะว่าสมมติฐานเกี่ยวกับดอกเบี้ย ถ้าต้องคิดกันใหม่เนี่ย มันจะกระทบกับเรื่องของทุกตลาดเลยทองอาจจะต้องนำลง แล้วก็ลากอย่างอย่างอื่นต่อไปอยู่ที่ว่าความเชื่อมโยงของรอบนี้
อืม
มีการใช้ leverage มากแค่ไหนตรงจุดไหน นะมี position ของเนี่ยที่ลงทุนในทองกันอย่างหนาแน่นอยู่นะตอนนี้มีหลายกลุ่มมาก
อืม
แล้วเขาไปลงทุนอย่างอื่นอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดมีตลาดทองเริ่มแตก นะตลาดทองเริ่มแตกมันจะส่งผลกระทบอะไรยังบอกไม่ได้เลย ถึงตรงนั้นมันจะค่อยๆมีอะไรเปิดเผยออกมา ก็คล้ายๆวิกฤตหลายๆรอบที่ผ่านมาครับ ผมเชื่อว่าณตอนนี้ก็เตรียมพอร์ตนะเข้าสู่ช่วงสองเดือนครึ่งสุดท้ายเนี่ย ก็เตรียมพอร์ตสำหรับปีหน้าละ คือปีนี้มันดีมาแล้วเตรียมสำหรับปีหน้าก็คือพยายามเสริมสภาพคล่อง ศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะเอ่อ recommend ให้ขายขายทิ้งไปเลยนะหุ้นญี่ปุ่นหมดเลยทุกพอร์ตนะแล้วก็หุ้นคริปโตอย่างบล็อกเชน
อืม
ก็ขายไปหมดเลยหลังจากที่สองตัวนี้ก็ขึ้นมาได้อย่างดีมากนี่คือการเตรียมพร้อมนะแล้วก็ยังเหลือบางอย่างไว้สำหรับ handle ความเสี่ยงขาขึ้นถ้าจะมีนะแต่ตอนนี้เหมือนกับสัปดาห์นี้จะเป็นความเสี่ยงขาลงมากกว่านะก็ก็เตรียมพร้อมแล้วก็ตลาดอาจจะมีปัญหาเร็วๆนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณคุณณัฐาคะพอพูดถึงเรื่องนี้เราถามนิดนึงว่าจริงๆตอนเนี้ยทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นราคาทองเนี่ยโอ้ขึ้นต่อเนื่องมากเลยนะคือแซงหน้าคริปโตไปด้วยซ้ำมันเหมือนว่าตอนนี้คือโฟโม่อะทุกคนก็เข้าไปที่ตลาดทองก็เลยจะถามตรงนี้เชื่อมต่อนะคะจริงๆเมื่อสักครู่คุณณัฐาก็พูดมาหน่อยละคือไอ้ความเสี่ยงเชิงระบบเนี่ยที่ที่ตอนเนี้ยนักลงทุนเนี่ยเขามองข้ามมากที่สุดเนี่ยในในมุมมองของคุณณัฐาเนี่ยคืออะไรคะเมื่อกี้คุณณัฐาแตะแตะหน่อยๆแล้วว่าถ้าเกิดตลาดทองมันแตกขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้มันจะเชื่อมโยงไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดอื่นๆด้วยไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เชื่อมโยงมากที่สุดคือเหตุผลเบื้องหลัง สิ่งที่จะทำให้ทองมันลงมากกว่า นะไม่ใช่ว่าทองมันลงแล้วคนถือทองไปขายอย่างอื่นอาจจะมีบ้างซึ่งตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้โนไอเดียเลยเดี๋ยวเวลาที่มันแตกจริงๆมันถึงจะมีคนไปแงะมาว่าเออนักลงทุนขายใหญ่รายโน้นรายนี้จึงออกไหม
อืม ค่ะ อืม เหตุผลมานะ อืม
มี position ตรงนั้นตรงนี้เราต้องต้องไปโดน margin call อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราจะไม่รู้ นะแต่ว่าเอาอย่างนี้ก่อนก็คือผมคิดว่าจะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีเบื้องหลังอีกแต่ว่าไอ้สิ่งที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือ ปัจจัยที่จะทำให้ทองฟองสบู่ทองมันแตก ปัจจัยนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของมุมมองที่คนมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะตอนนี้คนคิดว่าจะลดลงไปต่ำกว่า
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันผิด ถ้ามุมมองนี้มันผิดตลาดแรงงานสหรัฐไม่ได้แย่จริง นะที่ผ่านมาเป็นแค่การปรับปรุงกระบวนการมีการเพิ่ม productivity อย่างเนี้ย
อืม
สมมุติว่าเวลาผ่านไปแล้วอ่ะเดือนนี้ไม่รู้ว่าจะลดดอกเบี้ยไหมคนมั่นใจกันมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานานแล้วว่าจะลดดอกเบี้ยทั้งที่ข้อมูลไม่มีให้ดู แต่ก็มั่นใจกันมากมั่นใจแบบฝังหัวไปแล้วว่าลดดอกเบี้ยได้แน่ไอ้ความเชื่อฝังหัวอย่างเงี้ยที่เป็นความเสี่ยง ถ้ามันมีข้อมูลที่มา challenge มาท้าทายความเชื่อนี้แล้วทำให้ความเชื่อมันเปลี่ยนไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ฟองสบู่ทองแตก นะแต่ความเชื่อเดียวกันเนี่ยเนี้ยนะคือมุมมองดอกเบี้ยที่เปลี่ยนไปเนี้ยก็จะไปเจาะฟองสบู่อย่างอื่นด้วยอย่างเช่นหุ้น Tech เอ ไอ ตอนนี้ผมยอมรับว่ามันเป็นฟองสบู่จริงๆมันคือมีการแบบไปซื้อหุ้นกันไปมา นะนะคือพยายามหา growth driver พยายามหาปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตแบบธรรมดามันไม่พอแล้วความคาดหวังนักลงทุนมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ถึงเฟสหนึ่งมันทุกรอบมันก็เป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆผมเห็นสองอันที่จะแตกแต่ฟองสบู่เนี่ยที่จะแตกเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ้ย
อืม
valuation เอ่อมันมี support อย่างนั้นอย่างนี้นะ valuation แบบว่าเอ้ยรอบนี้ไม่เหมือน dot com เอ่อเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมี earning support earning เป็น earning forecast ถูกไหมครับการซื้อกิจการกันราคาที่ pricing กันแล้วก็ความคาดหวังเนี่ยที่ไปซื้อเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านเนี่ยก็คือมันมีมันมีความคาดหวังเกี่ยวกับรายได้ที่มันจะมาในอนาคตซึ่งตอนนี้มันไม่ได้มีนะ มันมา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 กำกับไว้แล้วก็ทำให้เกิดดีลเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นแทนที่จะมองเรื่อง valuation ซึ่งมันอยู่ที่ว่าปากกาของนักวิเคราะห์ท่านเองว่านักวิเคราะห์เขาจะ คิดสมมติฐานว่ารายได้มันจะเติบโตเท่าไหร่กำไรเติบโตเท่าไหร่ตามเรื่องราวต่างๆนะฮะ valuation เนี่ยคุณจะเขียนยังไงให้มันถูกยังไงก็ได้ เพราะมันอยู่ที่ forecast แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น bubble ไม่ได้อยู่ที่ valuation ที่คุณเห็นแต่มันอยู่ที่เบื้องหลัง valuation ก็คือ assumption ต่างหากนะมันคือมันไม่ใช่ valuation bubble เพราะ valuation คุณเขี่ยไปมาได้ด้วย earnings แต่มันคือ assumption bubble ต่างหาก นะมันคือฟองสบู่ที่เกิดจากความคาดหวังไปข้างหน้าว่า เอ ไอ จะสร้างรายได้มาเร็วเท่านั้นเท่านี้เยอะเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งตอนนี้มันมีการลงทุนนะ รายได้จริงๆเนี่ยมันมัน ผมเองเชื่อว่า มันไม่สามารถที่จะโตตามอย่างนั้นได้ มันก็เป็นธรรมดานะ เอ ไอ เป็นเรื่องจริงนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ความคาดหวังในราคาแบบราคามันไขึ้นมาทุกวันเนี้ยมันเป็นเพราะคนเนี่ยเอ่อสามารถไล่ราคาสินทรัพย์ไปเท่าไหร่ก็ได้เลยนะ ตราบใดที่ตราบใดที่มุมมองดอกเบี้ยยังไม่เปลี่ยนผมยืนยันเรื่องนี้
อืม
มันไม่ใช่ว่า เอ ไอ ไม่จริง มันไม่ใช่ว่า เอ่อหนี้สาธารณะไม่สูงนะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทองอะไรแบบนี้มันสามารถไล่ราคาไปเท่าไหร่ก็ได้เลยนะ valuation ไม่ใช่ปัญหาแล้วปัญหามันอยู่ที่เมื่อไหร่ล่ะที่ตลาดจะมองดอกเบี้ยเฟดเปลี่ยนไปจากนี้ เมื่อไหร่ล่ะที่ตลาดจะมองว่าความจริงแล้วเฟดลดดอกเบี้ยไม่ได้ง่ายแบบที่คิดกัน ตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าฟองไหนก็จะแตกหมด
อืม
แตกหมดนะผมคิดว่าฟองใหญ่ฟองเล็กฟองใหญ่ก็แตกเยอะก็ลงลึกฟองเล็กก็อาจจะแตกแล้วแบบไม่ลงด้วยลงด้วยเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เยอะเท่าฟองที่มันใหญ่ที่มันแพงมากๆนะถึงตรงนั้น
อืม อืม อืม
valuation ค่อยทำงานแต่ตอนนี้ คือ valuation เวลาความแพงไม่ได้ทำให้มันลง นะมุมมองดอกเบี้ยต่างหากที่เปลี่ยนไปที่จะทำให้มันลงนะครับ
อืม